สวัสดีค่ะ อยู่กับแอนนุกกี้ช่องอดิศรแฟมิลี่นะคะ และตอนนี้นะคะนุกกี้กับพี่อดิศรเราอยู่ที่ไหนคะแอร์ทักทาย FC หน่อยค่ะ
ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็มา
อยู่ไหนคะเนี่ย
อยู่ที่โรบินสันสกลนครนะครับ
โรบินสันสกลนคร
ครับผม
มาซื้อของขวัญให้หนูเหรอ
ว่าจะมาซื้อของขวัญให้นุกกี้นะครับ
อืมเหรอ
ไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใช่แหละอ่ะบอกไปเลย
ของนุกกี้ได้ไปแล้วนะครับของขวัญ
ไม่ยังไม่ได้ของขวัญชิ้นใหญ่ยังเลยรออยู่
นี่นะฮะก็ รอต่อไปนะฮะ
ก็ เอาเป็นว่าเข้าเรื่องเลย
ครับ
ก็ที่แอดทั้งสองมาที่โรบินสันวันนี้นะคะ ก็เนื่องมาจาก แก๊งสามสลึงนะคะ ทีมงานสามสลึงของเราจะจัด มินิปาร์ตี้เนาะ ฉลองปีใหม่ในวันพรุ่งนี้
เอาวันไหนอ่ะ อ๋อ
วันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ 5 มกราคม 2565
ครับ
ก่อนหน้านี้คือพวกเราก็แบบแยกย้ายกันกลับบ้านเนาะแล้วก็ฉลองกันคนละที่
ครับ
และ ปีใหม่แล้วอย่างเงี้ยเราก็มารวมตัวกันก็เลยจะเกิดเป็นมินิปาร์ตี้เล็กๆนะคะ ในวันพรุ่งนี้ในช่วงค่ำนะคะ ก็จะมีกิจกรรมจับฉลากของขวัญกันนะคะ
ครับ
แล้วก็ได้ยินพี่เบียร์อ่านไลน์กลุ่มหรือยัง
ยังไม่ว่างไม่อ่าน
พี่เบียร์บอกว่ามีกิจกรรม ประกวดร้องเพลงด้วย รู้ยังคะ
แล้วส่งนุกกี้ไปประกวดครับ
<laughs> ไม่ใช่แล้ว
ชนะแน่นอนครับ
ส่งพี่อดิศรหรือว่าเราจะเข้าดีเผื่อแบบ เผื่อได้ลำดับที่ 2-3 อย่างเงี้ย มีรางวัลปลอบใจให้
ครับ
ดีไหม
ครับ
สงสัยเราต้องไปซ้อมคอแล้วมั้ย
ครับ
เราเพิ่งอ่านนะคะ พี่เบียร์เพิ่ง โพสลงนะคะกลุ่มไลน์นะคะ ก็คือมีกิจกรรม
ครับ
ประกวดร้องเพลงด้วย แล้วก็ทานข้าวกันนะคะ และที่สำคัญพรุ่งนี้นะคะ มีแขกผู้มีเกิบ เอ้ย ไม่ใช่ แขกผู้มีเกียรตินะคะ เดินทางมาจาก ต่างประเทศนะคะ เป็นใครที่ไหนไม่ได้นะคะ
ครับ
ความจริง ท่าน แขกท่านนี้เดินทางมาได้
สักพักหนึ่งแล้ว
สักพักหนึ่งแล้วนะคะ เฉลยแล้วกันนะคะ เป็นใครคะ เป็น
ครับ
ทดำเป็น
พี่นิสานะครับ
พี่นิสานะคะ <laughs> สังเกตได้ว่า สัปดาห์ที่แล้ว
ก็ตั้งแต่ที่ เขาบอกเบียร์
ไปหาเนาะไปเที่ยวที่
พากันไปหา ที่โคราชก็พี่นิสามานานแล้ว
โคราช อือฮึ
แต่ยังไม่ได้เดินทางมาที่มุกดาหาร
อ่าฮะ
ครับผม
พรุ่งนี้พี่นิสาจะเดินทางมาที่
ครับผม
มุกดาหาร แต่ว่าเพื่อนจะมาสกลนครด้วย
อืม
ก็เลยเป็นการรวมตัวกันเลย เป็นทาง FC สามสลึง
ครับ
แล้วก็พวกเราก็ปาร์ตี้กันด้วยเนาะพรุ่งนี้
ครับ
พวกเราแอดทั้งสองก็เลยมาซื้อ มาหาของขวัญ
เอาไว้ร่วมกิจกรรม
ใช่
อืม
แอดชายได้อะไรเยอะยังคะ
ได้แล้วครับ
โอ้ได้แล้ว
นี่ครับ
โอ้ได้อะไรนะ
กล่องเล็กๆครับ
ว้าว โอ้โห ของแอดอดิศรนะคะ
ครับ
อันนี้คือ อยู่กันคนละมุมนะคะ ไม่รู้ว่าใครซื้ออะไรนะคะ
อันนี้คือกล่องเล็กๆของอดิศร
อันนี้คือพี่อดิศรลงมาแล้วนะคะ
ครับห่อแล้ว
คือเราจะไม่บอกกันนะคะว่าเป็นอะไรนะคะไม่บอกกันนะคะ
ครับ ไม่บอกครับ
ไม่รู้ว่าใครซื้ออะไร
ครับ
นะ มาด้วยกันแต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะ
ใครได้ก็โชคดีครับ
นี่แกเพิ่งลงมาหานุกนะคะ
ครับ
ว้าวกล่องใหญ่มาก ใบไม่ได้เหรอคะ เป็นอะไร
ไม่ได้ครับ
โอ้ไม่ได้เลยนะคะ
ไปลุ้นกันพรุ่งนี้นะฮะ
ต้องลุ้นกันพรุ่งนี้ โอ้แล้วยังไงนะพี่ๆของเราแบบ มา ซื้อลุ้นดีกว่าเนาะว่าจะเป็นอะไรพรุ่งนี้
ครับ
ส่วนตอนนี้ของนุกกี้เองนะคะ พนักงานกำลังห่อให้นะคะ อยู่ทางนู่นนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ว้าวแต่แล้วแอดนุกกี้ก็ได้ของที่จะไปร่วมกิจกรรมจับฉลากพรุ่งนี้แล้วนะครับ นี่นะฮะ โอ้ อันนี้ก็กล่องเล็กๆเหมือนกันนะครับแต่ว่าข้างในใหญ่มาก
ไม่บอก
ไม่บอกนะฮะ ใครได้ของขวัญตัวนี้ต้องร้องว้าวแน่เลยนะ
จะต้องร้องกรี๊ดแน่นอนค่ะ
ครับ
ซึ่งของพี่อดิศรกับนุกกี้นี่คือแตกต่างกันคนละ
ครับ
คือแต่เหมือนกับถ้าเป็น character ก็คือแตกต่างกันคนละขั้วเลยนะคะ มันเป็นความชอบที่เราอยากจะตั้งใจจะซื้อเป็นของขวัญไปจับฉลากส่วนใครที่ได้ไปก็คงจะกรี๊ดกราดกันน่าดูนะคะ
อืม
ส่วนของพี่อดิศรนุกก็คิดว่าคงจะแบบว้าวไม่แพ้กัน แต่ถ้าเราทั้งสองจับได้ของกันนี่คือคงจะหัวเราะนะคะ
ครับผมอันนี้ไม่แถมนะอันนี้ของอดิศรนะอันนี้นะ
อ๋อ โอเค
อันนาฬิกาตุ๊กตุ่นเนี่ยให้น้องนุกนะฮะ น้องนุกจะเอาไว้ใช้ในการสอบนะก็เลยซื้อกลับไปด้วยนะฮะ นี่ก็อย่าลืม พรุ่งนี้ไปลุ้นกันนะครับกับการกับ กิจกรรมนะครับของแก๊งสามสลึงกันนะครับก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอดิศรแฟมิลี่นุก
ถ้าชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะนะคะ
แล้วก็นุกกี้แฟมิลี่ด้วยนะครับ
ให้ทายกันเลยค่ะว่าแอดทั้งสองจะมีของขวัญเป็นอะไร ถ้าใครตอบถูกก็ไม่แน่นะ เราอาจจะแบบมีของขวัญให้ FC ที่ตอบถูกก็ได้
ครับ
ไปแล้วค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊าย
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มามวนน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
บ่มีพิษภัยกับภัยทั้งนั้น มีแต่ควา มันและสนุกเฮฮา อาหารอร่อยที่พวกเราสรรหา มีแต่แนวแซ่บๆและมากินนำกัน รวมทุกข์รวมสุขและสนุกกันไป มีแต่ความจริงใจและให้กับทุกคน ปัญหาทุกอย่างที่พวกเราผ่านพ้น จึงมารวมตัวตนเป็นสามสลึง โอละนอ เฮาฮักแพงกัน จะไม่ยอมทิ้งกัน นะสามสลึง สามสลึง พวกเฮามักม่วน อาจจะเว้ากวนๆแต่ไม่มีพิษภัย ถึงบ่เต็มบาทแต่เราก็เต็มใจ จับมือกันไปนะสามสลึง จับมือกันไปนะสามสลึง บ่มีผิดมีภัยกับไผทั้งนั้น มีแต่ความมันและสนุกเฮฮาอาหารแซ่บๆที่พวกเฮาค้นหา มามาเด้อมา มากินข้าวนำกัน สามสลึง พวกเฮามักม่วน อาจจะเว้ากวนๆแต่ไม่มีพิษภัย ถึงบ่เต็มบาทแต่เราก็เต็มใจ จับมือกันไปนะสามสลึง จับมือกันไปนะสามสลึง ยาวยาวพี่น้องยาว คำว่าสามสลึง บ่มีผิดมีไพ่กับไผ มีแต่มวลอย่างเดียว เด้อพี่น้องเด้อ โอละนอ เฮาฮักแพงกัน จะไม่ยอมทิ้งกัน นะสามสลึง สามสลึง พวกเฮามักม่วน อาจจะเว้ากวนๆแต่ไม่มีพิษภัย ถึงบ่เต็มบาทแต่เราก็เต็มใจ จับมือกันไปนะสามสลึง สามสลึง พวกเฮามักม่วน อาจจะเว้ากวนๆแต่ไม่มีพิษภัย ถึงบ่เต็มบาทแต่เราก็เต็มใจ จับมือกันไปนะสามสลึง ถึงบ่เต็มบาทแต่เราก็สุขใจ จับมือกันไป นะสามสลึง